ตอนนี้เฮาดูมาได้สองหลัง หมายนี่ นี่ ดูสภาพบรรยากาศรอบๆ นี่ ผมใส่นี่จะถึงปู๊นอะ แปดหลัง หลังนี้ได้นักพอสมควร มา ดูเทให้ผ่อ ใกล้ๆ นี่ นี่ หลังนี้ โอ้โห น้ำไม่อยู่มันเข้านี่แล้วมันก็ละ นี่ แหมมากี่วันเพราะว่านี้ให้อย่างเรียบร้อยละ เขามาเอาป๋า ครับ สวัสดีปี้ๆ น้าๆ น้องๆ กู้ๆ คน วันนี้ก็มาพบกับผม ครูหนุ่มคนเก่าคนเดิมกับช่องครูหนุ่มเสาะว่าหากิ๋น วันนี้ผมจะปากู้คนมาผ่อกับดักกุ้งตี้ผมใส่ไว้ตอนเมื่อ 2 โมงตะกี้ ตอนนี้เวลาก็ 5 โมง 2 3 4 3 ชั่วโมง เวลา 3 ชั่วโมง เดี๋ยวเฮาไปดูผลงานเฮา ผมใส่มุ้งดักกุ้ง 10 หลัง เหยื่อนี่ผมใจ๊อาหารปลาดุกผสมกับข้าวสุก ข้าวเจ้านี่ละ ไป เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เฮาไปดูกั๋นทีละหลังทีละหลัง ตามผมมาเลยครับ มา นี่ หลังแรกอยู่นี่ โม่งน้ำน้อยๆ นี่ นี่ โม่งน้ำน้อยๆ นี่ เดี๋ยวผมจะลงไปเอาก่อน มีเชือกดึงเรียบร้อย มา หลังแรกบ่มี เดี๋ยวผมเอาเหยื่อใส่ ผมจะใส่ขว้างไว้นี่ละ นี่ เหยื่อของผมนี่ นี่ ดูในถังนี่ มี 10 ก้อนพอดีเลย มา ใส่ไว้เนี่ย ผมจะใส่ไว้ตี้เก่านี่ เอ๊ะ ผมผ่อพวกมันจะเอารอบหนึ่ง หนึ่ง สอง เนี่ย โยนขว้าง จ้วงขว้างกันละ ไป ตามผมมา หลังต่อไป มาครับ มาดูหลังที่สอง หลังที่สองมีในนี้ ดูหมายรอบๆ นี่ หมาย มา ยกกันเลย ดูบน ยกกันเลยดีกว่า หลังที่สอง นี่ ใส่น้ำตื้นๆ นี่แหละ หลังที่สองมีอยู่ มีป๋าน้อยๆ สองสามตั๋ว เดี๋ยวจะเอาออกก่อน หลังที่สอง หลังที่สอง นี่ หลังที่สอง ได้ปลาสามตั๋ว กุ้งตั๋วนึ่ง เฮ้ย นี่ หน่อยเดียว มา เอาเหยื่อใส่ไว้ นี่ เหยื่อใส่ไปในเนี้ย แล้วก็จ้งไว้ตี้เก่านี่ละ พูกเจ๊าก็ว่ากำกำ หนึ่ง สอง วับ นี่ โอเค ประมาณนี้ ไป ดูหลังต่อไป หลังที่สาม ไป ตามผมมาเลย มาดู ตอนนี้เฮาดูมาได้สองหลัง หมายนี่ นี่ ดูสภาพบรรยากาศรอบๆ นี่ ผมใส่นี่จะถึงปู๊นอะ แปดหลัง อยู่กันนี่เลย ลองดูผ่อใกล้ๆ นี่ นี่ ไป ลงมาเลยดีกว่า ดูหลังที่สาม หลังที่สาม หลังที่สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มีนี่หมด มีนี่แปดหลัง ตักน้ำหน่อยวะ มาดูหลังที่สาม นี่ นี่ หลังที่สามมี กุ้งมี เดี๋ยวผมเอามุงลงก่อน นี่ หลังที่สาม โอ้ ใส่งาม นี่น้ำออกดีกว่า ไม่ได้ บ่หัน มา เทออกผ่อ แกะหนองวอง ลุ่มนี้มันมีหนองวองอยู่ ดูกัน นี่ กุ้ง ผมใส่ข้าวตวย ข้าวสุกเนี่ย แล้วมานี่มันมี นี่ ผลงาน โอเค ใส่ไปตี้เก่า อาหารหนึ่งก้อน แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิม มาดูผลงานพูกเจ๊าต่อ มัดไว้ กลางๆ วิธีการคือกดลงเฉยๆ กดปั๊บ นี่ แล้วก็จ้งไปเลย เรียบร้อย มา หลังต่อไป หลังต่อไปมีนี่ มีใกล้ๆ กันนี่แหละ ตก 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 ตกบ่ค่อยใหญ่ กุ้ง มา หลังต่อไปมีนี่ คว่ำเด้อ โอ้ หลังต่อไปมีอยู่ นี่ หลังต่อไป เอาก่อน มุ้งดีหลังนี้ หัก หลังต่อไป นี่ มีประมาณนี้ กำมือหนึ่ง หลังนี้มุงบ่ค่อยดี มุงหักอะ ใส่เหยื่อไปแหมก้อนหนึ่ง จงไปที่เก่า เอา ไป หลังต่อไป โอ้ หลังต่อไปมีนี่ หลังต่อไปมีใกล้ๆ กัน นี่ดูผลงาน อยู่มาได้สี่หลัง ได้ผลงานอยู่ โอเค อ่ะ หลังต่อไป โอ้โห ดูหลังนี้ นี่หลังนี้ โอ้ กุ้งเน้นๆ เลย มา เอาออกก่อน แกะดีกว่าเนาะ เรามองหาไม่ได้เด้อ วันนี้ หุบก่อน โอ้ ลืมหุบ นี่ หลังนี้ ได้หนักพอสมควร มา ดูเทให้พอ ใกล้ๆ นี่ นี่ หลังนี้ โอ้โห เป็นกำ เป็นกำ มา ใส่เหยื่อไว้ต่อ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ ใส่เหยื่อไว้ต่ออีกหนึ่งก้อน นี่ เหยื่อผม แล้วก็เอาบ่วงมัดไว้ ถ้าบ่มัดนี่ออกจากฮูหมด หลังที่เท่าใดเนี่ย หลังที่ห้า วิธีใส่ก็ไม่ยาก อาหารใส่ กางมุ้ง กาง แล้วก็โยนไปเลย นี่ มา หลังต่อไปก็มีใกล้กันนี่ละ นี่ดูได้ห้าหลังผลงานก็ นี่ ตามที่หัน ผลงานก็โอเคอยู่ มา ดูหลังต่อไป หลังที่หก โอ้ เร็วอยู่ไกล โอ้ ปลากระโดดนะฮะ โอ้ หลังที่ 6 ก็มีนักอยู่ นี่ หลังที่ 6 นี่ หลังที่ 6 โอ้ นี่ นี่ โอ้ ได้ปูตัวนึ่ง นี่ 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 ปู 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 นี่ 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 ดูหลังที่ 6 ดูทางลุ่มดีกว่า นี่ หลังที่ 6 โอ้โห สุดยอดเลย ออกครับ หลังที่ 6 หลังที่ 6 โอ้ ธรรมดา มาธรรมดา แกะจะได้เนี่ย น้ำไม่ยัวมันเข้านี่แล้วมันก็ละ นี่ แหมมากี่วันเพราะว่านี้ ให้อย่างเรียบร้อยละ เขามาเอาป๋า 6 โมงก่อน นี่ หลังที่ 6 โอ้ เท เทเลยเนาะ หลังที่ 6 นี่ หลังที่ 6 หลังที่ 6 ปูนี่ก็ออก นี่ หลังที่ 6 เดี๋ยวปูมีตึงป๋า มีตึงกุ้ง ออกไป เรียบร้อย หลังที่ 6 โอ้ ใส่เหยื่อไปยังเก่าก่อน หลังที่ 6 ไป ใส่ไว้คืน ไป นี่ หกหลัง กุ้ง โอ้ ดู ดู หกหลัง ดูกุ้งซะก่อน ไป ดูหลังต่อไป เตรียมสี่หลัง มาครับ ดูหลังต่อไป ตอนนี้นี่หลังที่ 7 8 9 แล้วก็ 10 มา บ่หื้อเสียเวลา ยกเลย หลังที่ 7 คีปเปอร์ คีปเปอร์ โอ้ เต้น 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 มา นี่ หลังที่ 7 เทดีกว่า หลังที่ 7 มันมีเข้านี่เสียดาย หลังที่ 7 อะ เข้าเหลือนักอยู่ อ๋อ ใส่ไปขึ้นเนี่ย นี่หลังที่ 7 หลังที่ 7 หลังที่ 7 เอ้ย ใส่ก้อนหนึ่ง ปอมัด สุดยอด สุดยอด ผลงาน นี่ดูได้เจ็ดหลังอะ ไป จงไปคืน รีบเอาไปไกลหน่อย เจ็ด หลังที่ 7 หนึ่ง สอง มา แปดจะอยู่ใกล้กันนี่ละ โอ้ หนูมากินหอย หลังที่ 8 โอ้ หลังที่ 8 นี่ป๋านัก เดี๋ยวเอาออกอาหารนี่ออกก่อนเนาะ มาก่อน หลังที่ 8 มีปลาสลักเนี่ย กับกุ้งมี มาเท หลังที่ 8 หลังที่ 8 หมกงาม หลังที่ 8 กุ้งตก กุ้งตก แปดหลัง แปดหลัง ใส่ไปเก้าก่อน ลำสองหลัง หลังที่ 8 หลังที่ 8 โอ้ย มา สองหลังครับ อยู่ใกล้กันเนี่ย หลังที่ 9 ครับ โอ้ หลังที่ 9 นี่ไม่ค่อยมี มีปลาอยู่สี่ห้าตัว อ่ะ มาออกหลังที่ 9 ก็ปลามาได้ อ่ะ จงไปคืน มา หลังสุดท้าย หลังที่ 10 หลังที่ 10 ก็มีมันนะ โอ้ย หลัง 10 มีมันค่อยนักเลย อีกหน่อยหนึ่ง ไป ใส่เหยื่อไว้ เดี๋ยวไปสรุปผลงานดีกว่า นี่ 10 โอ้ มีบ่ค่อยนัก เอา ปั๊บ เรียบร้อย 10 หลัง นี่ ไป เดี๋ยวสรุปผลงานตี้ปู๊นก่อนเนาะ ไป ตามผมมา เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานดีกว่า ว่าได้กั๋นนักได้กั๋นน้อย ไป มาครับ เฮามาสรุปผลงานเฮาดีกว่า ผมมาผ่อเนี่ย มุ้งดักกุ้ง 10 หลัง เหยื่อตี้ผมใจ๊คือเหยื่อ ผมใจ๊หัวอาหารปลาดุก อาหารปลาดุกเป๋นเม็ด เอาแจ้น้ำแล้วก็บีบๆๆ หื้อมันแหลว แล้วก็เอาข้าวสุกใส่ตวย สองอย่างนี่ละ ผมใส่ต๋อนเมื่อ 2 โมง มาใจ๊ตะกี้ 5 โมง 3 ชั่วโมง ผลงานคือได้โอเคอยู่ ผมเอาเหยื่อมาเปลี่ยนรอบใหม่ ผมเอาแค่อาหารปลาดุกอย่างเดียว บีบๆๆ อย่างเดียว เพียวๆ เลย ข้าวสุกบ่มี เฮามาดูผลงานของเฮา ไอ้ใส่มุ้งดักกุ้ง 10 หลัง ได้ผลงาน มาดูใกล้ๆ นี่ นี่ ผลงาน มุ้งดักกุ้ง โอ้ 10 หลัง ได้ เดี๋ยวผมจะไปจั่งหื้อผ่อ ผมล้างเสร็จ จะไปจั่งหื้อว่าได้เต้าใด นี่ ให้ดู เนี่ย ผลงานก็ต๋ามตี้หัน สำหรับใผตี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อช่องของผมตวย ช่องครูหนุ่มเสาะว่าหากิ๋น เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมในก๋านทำคลิปต่อไป แล้วเฮาไปปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไป ว่าผมจะปาไปเซาะว่าหากิ๋นอะหยัง หรือว่าปาไปตี้ไหน สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเต้าอี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะมาผ่อผู้แม่จอยรอบนึ่ง หรือว่าจะได้บ่ได้จะใดก็รอติดตามผลงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ผู้ชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะไปล้างในกระจังหื้อผ่อว่าได้น้ำหนักเต้าใด ไป บ๊ายบาย ปิ๊กบ้านดีกว่า